In the morning when I wake and the sun is coming through, oh, you fill my lungs with sweetness and you fill my head with you. Shall I write?
องค์ครุฑถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งพระเจ้าแผ่นดิน เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจ และได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าแห่งเวหาที่เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ต่างเกรงกลัวในบารมีค่ะ ตอนที่แล้วเราได้ทราบถึงที่มาของการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นที่ประดิษฐานขององค์ครุฑกันแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาขององค์ครุฑที่มีความเชื่อมโยงต่อวิถีชีวิตของชาวไทยมาอย่างยาวนานค่ะ ศรัทธาจาก
Can I be close to you? Ooh, ooh. Can I take you to a moment where the fields are painted gold and the trees are filled with memories of the feelings never told? When the evening pulls the sun down and the day is almost.
ตามตำนานที่เล่าสืบกันมาตามคติความเชื่อของศาสนาฮินดูเนี่ยพญาครุฑ เป็นโอรส ของพระอาทิตย์ผิวกายของพญาครุฑนั้นเนี่ย เป็นสีแดงทั้งตัวเฉกเช่นกับแสงของดวงอาทิตย์ด้วยเหตุนี้จึงมีฤทธิ์นะครับสามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศให้ทั้งความร้อนแรงแล้วก็ให้ทั้งความร่มเย็นจากปีกที่กระพือพัด องค์ครุฑเนี่ยหันไปปะทะกับ อาคารใดหรือบ้านเรือนใดเนี่ย บ้านเรือนที่รับแรงปะทะจากองค์ครุฑนั่นนะก็จะเป็นบ้านเรือนที่มีฮวงจุ้ยที่ไม่ดีแล้วก็ไม่เหมาะสม องค์ครุฑหันไปปะทะตึกใดหรืออาคารใดเนี่ยอาคารนั้นหรือตึกนั้นก็จะมีปัญหาอยู่เสมอ ต่อมาก็ได้ปรับเพิ่มเป็นธงมหาราชซึ่งธงมหาราชเป็นธงประจำพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพื้นสีเหลืองแล้วก็เป็นองค์ครุฑสีแดงลอยอยู่กลางพื้นสีเหลืองก็จะประดับอยู่หน้ารถยนต์พระที่นั่ง
พระครุฑพ่ายังถูกใช้เป็นตราประจำสถานที่ราชการต่างๆของรัฐบาลไทย ใช้พิมพ์บนหัวหนังสือ เอกสารทางราชการต่างๆ และเป็นตราประทับของหนังสือที่ออกโดยกรมกอง นอกจากนี้แล้ว ตราครุฑอันเป็นสัญลักษณ์แทนองค์กษัตริย์ ที่ประดับเหนือยอดตึกตามบริษัทหรือห้างร้านที่จดทะเบียนตามกฎหมาย จะได้รับพระราชทานก็ต่อเมื่อ หน่วยงานห้างร้านหรือบริษัทนั้นๆ ประกอบกิจการด้วยความซื่อสัตย์อยู่ในศีลธรรมอันดี จนพิสูจน์ตนให้เป็นที่ประจักษ์ได้ ในตอนต่อไปเราจะพามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ครุฑแห่งนี้กันค่ะ แต่ละห้องจัดแสดงที่ถูกรังสรรค์ขึ้น ล้วนถูกร้อยเรียงเรื่องราวที่ผูกโยงความเข้าใจที่มีต่อองค์ครุฑโดยอาศัยพื้นฐานของความเชื่อและความศรัทธาของคนไทยที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ร่วมเดินทางตามตำนานแห่งองค์ครุฑไปพร้อมๆกันกับพิพิธภัณฑ์ครุฑแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยที่นี่ค่ะ
เล่นด้วยได้ไหม อ๋อ ได้ค่ะ ฟังอะไรอยู่อ่ะ ฟังด้วยได้เปล่า ได้สิ
ความศรัทธาที่มีมาทุกยุคทุกสมัยมิเพียงมีอิทธิพลอย่างกว้างขวางในความเชื่อและขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทย แต่ในสถาบันพระมหากษัตริย์ ครุฑก็ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์แทนองค์กษัตริย์ ถูกนำมาใช้เป็นตราแผ่นดิน หรือที่เรียกว่าตราพระครุฑพ่า และถูกนำมาใช้เป็นเครื่องหมายประดับบนธง เรียกว่าธงมหาราช ต่อไปเราจะพามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ครุฑแห่งนี้กันค่ะ แต่ละห้องจัดแสดงที่ถูกรังสรรค์ขึ้น ล้วนถูกร้อยเรียงเรื่องราวที่ผูกโยงความเข้าใจที่มีต่อองค์ครุฑโดยอาศัยพื้นฐานของความเชื่อและความศรัทธาของคนไทยที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ร่วมเดินทางตามตำนานแห่งองค์ครุฑไปพร้อมๆกันกับพิพิธภัณฑ์ครุฑแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยที่นี่ค่ะ
จริงๆก็อยู่รอบตัวเรานะ แต่ทำไมเราไม่เคยเห็นความสำคัญเลยเนาะ ใครจะไปรู้ว่าเรื่องบางเรื่องที่อยู่รอบตัวเราในชีวิต ล้วนมีเรื่องราวและความหมายที่ลึกซึ้งแอบแฝงอยู่ บางเรื่องหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่บางเรื่องหลายคนอาจจะมองข้ามไป จนลืมที่จะรักษาให้มันคงอยู่กับเราไปนานๆ
ค่ะ มึงเลิกเรียนแล้วอ่ะไปหาอะไรกิน ว้ายหิวข้าวอ่ะ ไปหาอะไรกินไหมเฮ้ย